สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Most News นะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 กรกฎาคม 2558 คุณผู้ชมอยู่กับเรา2คนค่ะ ดิฉันณรดาก่อสุวรรณค่ะ
และดิฉันปราศัยแตงเที่ยงค่ะ
เรื่องราวข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมนั้นมีให้ได้ติดตามเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ แต่วันนี้ค่ะทีมข่าว Most News ของเรามี 4 เรื่องราวให้ได้ติดตามกันในช่วงของ MOST UPDATE ค่ะ เริ่มต้นด้วยเรื่องขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอพวช นะคะ มีการเตรียมงานความพร้อมสำหรับสัปดาห์วิทยาศาสตร์ค่ะ ที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ 11 ถึง 23 สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ รวมถึงโครงการที่มีชื่อว่าต่อกล้าให้เติบใหญ่ ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะสำหรับโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ หวังที่จะสนับสนุนให้กับน้องๆ หรือว่าเยาวชนนะคะ ที่เก่งในเรื่องของ IT สามารถที่จะนำผลงานนั้นไปสู่เรื่องของการประกอบการได้สังคมค่ะ
รวมไปถึงอีก 2 เรื่องราวในช่วงนี้นะคะ ทางยูเรกาหรือว่าบริษัทยูเรกาดีไซน์จำกัดมหาชนค่ะ ได้ทำการซื้อสิทธิบัตรเครื่องสีข้าวชุมชนของสวทช ค่ะ เพื่อมุ่งหวังที่จะสนับสนุนให้ผู้ประกอบการในประเทศเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องราวจากการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยทค่ะ ได้มีการร่วมมือกับเครือข่าย จัดโครงการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า เพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของการขาดน้ำในภาวะภัยแล้งอย่างตอนนี้ค่ะ
4 เรื่องราวที่จะติดตามในวันนี้ติดตามได้ในช่วงนี้กับ MOST UPDATE ค่ะ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวความพร้อมนะคะที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติภายใต้การทำงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นกำลังที่จะจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์อพวช 2558 ขึ้นค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 23 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะพร้อมกับจะเปิด 3 พิพิธภัณฑ์พร้อมเสริมกิจกรรมพิเศษเพื่อร่วมฉลองวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ 18 สิงหาคมของทุกๆปีค่ะคุณสาครชนะไพฑูรย์รองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช ได้กล่าวว่า ในวันที่ 18 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติซึ่งถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญกับประเทศไทยเป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยได้ทรงแสดงพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์ในการคำนวณการเกิดสุริยุปราคาณ ว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2411 ได้อย่างแม่นยำล่วงหน้าถึง 2 ปี โดยในกิจกรรมงานครั้งนี้สำหรับสัปดาห์วิทยาศาสตร์อพวช 2558 จะมีกิจกรรมในแต่ละพิพิธภัณฑ์อาทิ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์กับกิจกรรมชูตบาส กิจกรรมที่จะทดสอบความแม่นยำโดยการชูตลูกบาสลงในห่วงสมองกลที่เคลื่อนที่ได้ทำให้เกิดความท้าทายและความสนุกสนาน กิจกรรมสนุกกับโดรน ชวนน้องๆมาทดลองบังคับโดรนสมองกลของอพวช ซึ่งความท้าทายอยู่ที่การบังคับโดรนไปทำภารกิจต่างๆ ในจุดต่างๆที่ถูกกำหนดขึ้นมา พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาอาทิกิจกรรมแลบเพาะเนื้อเยื่อ ขยายพันธุ์พืชและสามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ในชีวิตจริง และพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ เช่นกิจกรรมแลบแสงไอที พาไปเรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีของแม่สีของแสง และแม่สีของสี ผ่านกิจกรรมตอบคำถามอย่างสนุกสนาน รวมถึงกิจกรรมรอยสักดิจิทัล โดยกิจกรรมดังกล่าวนั้นจะจัดขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติอพวช 2558 กำหนดจัดขึ้นในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์อพวช ระหว่างวันที่ 11 ถึง 23 สิงหาคม 2558 เวลาเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันศุกร์ เวลา 9:30 น.ถึง 16 น.และวันเสาร์ถึงอาทิตย์รวมถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์เริ่มเปิดตั้งแต่เวลา 9:00 นหรือ 9:30 น.ไปจนถึง 17 น.ณ อพวช ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี พร้อมกับจัดกิจกรรมเสริมศึกษาบริเวณโดยรอบอพวช พิเศษสุดจะเปิดบริการในวันจันทร์ที่ 17 สิงหาคม และยังให้เข้าชมฟรีทั้ง 3 พิพิธภัณฑ์ในวันที่ 18 สิงหาคมอีกด้วย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและจองการเข้าชมเป็นหมู่คณะได้ที่สำนักพัฒนาธุรกิจและการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ 025779999 ต่อ 2122 และ 2123 หรือจะเข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์เพิ่มเติมได้ที่ www.nsm.or.th ค่ะ
ค่ะ 18 สิงหาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ แต่ว่าสำหรับกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์อพวช ในปีนี้ค่ะ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 23 สิงหาเลย ยาวไปประมาณ 2 สัปดาห์เลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีกิจกรรมน่าสนุกมากมายเลยค่ะ
ค่ะ
ที่พี่แนนได้บอกไปนะคะ จริงๆ ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยไปเดินเที่ยวชมงานแบบนี้เนี่ยก็เพลิดเพลินแล้วก็สนุกสนาน มีความรู้ที่เรายังไม่ทราบอะไรอีกหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ใครที่สนใจก็เข้าไปเยี่ยมชมได้ค่ะ ย้ำเว็บไซต์กันอีกหนึ่งครั้งนะคะที่ www.nsm.or.th นั่นเองค่ะ ไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ทางยูเรกาหรือว่าบริษัทยูเรกาดีไซน์จำกัดมหาชนค่ะ ได้ทำการซื้อสิทธิบัตรเครื่องสีข้าวชุมชนของสวทช ค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ผู้ประกอบการในประเทศมีความเข้มแข็ง และก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยค่ะ บริษัทยูเรกาดีไซน์จำกัดมหาชนหรือว่ายูเรกาได้เดินหน้าเพื่อลุยธุรกิจเกษตรแบบเต็มสูบ โดยล่าสุดบริษัทย่อยคือบริษัทยูเรกาอโกรแมชชีเนอรี่จำกัด ได้ซื้อสิทธิบัตรผลิตเครื่องสีข้าวชุมชน ซึ่งเป็นงานวิจัยของศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ MTEC สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมกับเปิดตัวพันธมิตรใหม่ โดยคุณนรากรราชพลสิทธิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทยูเรกาดีไซน์จำกัดมหาชนได้เปิดเผยว่า ล่าสุดบริษัทย่อยคือบริษัทยูเรกาอโกรแมชชีเนอรี่จำกัด ซึ่งดำเนินธุรกิจออกแบบและผลิตเครื่องจักรกลการเกษตร รวมถึงอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ ได้ซื้อสิทธิบัตรเครื่องสีข้าวชุมชน ซึ่งเป็นงานวิจัยของศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ MTEC สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเชื่อมั่นว่าจะช่วยยกระดับการผลิตเครื่องจักรกลการเกษตรให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งเกษตรกรสามารถใช้เครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในการเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเกษตรกรไทย ให้สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ โดยเครื่องสีข้าวชุมชน ราคาอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาทต่อ 1 เครื่อง นอกจากนี้บริษัทยังได้ร่วมมือกับบริษัทยิปต้าจักรกลเกษตรเทรดดิ้งจำกัด ซึ่งดำเนินการธุรกิจผลิตและจำหน่ายเครื่องรีดยางพารา เพื่อร่วมกันคิดค้นและพัฒนาเครื่องจักรกลการเกษตรไทย และสนับสนุนอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับยางพาราในอนาคต นอกจากนี้ยังเป็นการต่อยอดและขยายฐานธุรกิจกลุ่มเกษตรของบริษัท เข้าสู่พืชเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างเช่นยางพารา จากที่ก่อนหน้านี้อยู่ในกลุ่มของข้าวและมันสำปะหลัง โดยในเบื้องต้นทางยูเรกาที่มีความเชี่ยวชาญด้านการออกแบบและผลิตเครื่องจักรนั้น จะเป็นผู้ผลิตเครื่องรีดยางพารา โดยในอนาคต บริษัทมีแผนจะขยายตลาดเครื่องจักรกลไปยังกลุ่มพืชเกษตรอื่นๆเพิ่มเติม โดยบริษัทตั้งเป้าว่าสัดส่วนรายได้จากกลุ่มเกษตรปีนี้ไว้ที่ 50% และกลุ่มยานยนต์อีก 50% เพื่อกระจายฐานรายได้และลดความเสี่ยงจากอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ชะลอตัว พร้อมทั้งตั้งเป้าก้าวสู่การเป็นผู้นำการผลิตเครื่องจักรกลเกษตรของเมืองไทย เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับเกษตรกรไทยในเวทีระดับโลก ทางด้านของรองศาสตราจารย์ ดร.วีรศักดิ์ อุดมกิจเดชา ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือ MTEC สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้กล่าวว่า นับเป็นโอกาสอันดีที่ได้ร่วมมือกับทางยูเรกาและบริษัทยูเรกาอโกรเมชชีเนอรี่จำกัดในครั้งนี้ ซึ่งจะเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการการผลิตเครื่องจักรกลการเกษตรภายในประเทศ ให้มีความเข้มแข็งและแข่งขันกับต่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยยูเรกาก็จะมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้ผลิตเครื่องจักรสีข้าว เพื่อตอบสนองความต้องการของภาคเกษตรกรของไทย ให้ได้มีเครื่องจักรการเกษตรที่เหมาะสม ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงของเกษตรกรในกรณีที่ราคาผลผลิตตกต่ำกระทันหันทำให้เกษตรกรหรือวิสาหกิจชุมชน ได้มีทางเลือกที่จะแปรรูปข้าวเปลือกเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวสาร และสามารถสีข้าวไว้เพื่อใช้กินเองภายในครอบครัวหรือชุมชนได้ ในขณะที่คุณโคสิทธิ์ชนะหาร กรรมการผู้จัดการบริษัทยิปต้าจากกลเกษตรเทรดดิ้งจำกัดได้กล่าวว่า ทางบริษัทมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมมือกับยูเรกาในครั้งนี้ ซึ่งเชื่อมั่นว่าจะเป็นการพัฒนาและช่วยยกระดับการผลิตเครื่องจักรกลการเกษตรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และสามารถผลิตสินค้ารองรับตามความต้องการของลูกค้าได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
แน่นอนค่ะว่าการจับมือร่วมกันในครั้งนี้นะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลหวังที่จะกระจายฐานรายได้แล้วก็ลดความเสี่ยง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เชื่อมั่นอย่างยิ่งค่ะว่าจะเป็นการพัฒนาแล้วก็ยกระดับการผลิตเครื่องจักรกลการเกษตรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยของเรานะคะที่จะทำให้การทำงานนั้นมีความมั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะในการจับมือร่วมกันครั้งนี้คงจะต้องติดตามความก้าวหน้าความต่อเนื่องในเรื่องของความสำเร็จกันอย่างแน่นอนค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวให้ได้ติดตามกันอย่างน่าสนใจนั่นคือโครงการต่อกล้าให้เติบใหญ่นะคะจัดขึ้นเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะดำเนินการโดย n e c t e c h นะคะในการสนับสนุนของมูลนิธิสยามกัมมาจลธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนซึ่งล่าสุดค่ะมีการประกาศผลนะคะสำหรับ 15 กลุ่มเยาวชนคนเก่ง IT ซึ่งมีผู้ที่ส่งเข้าร่วมในโครงการครั้งนี้ทั้งสิ้น 120 โครงการนะคะจากทั่วประเทศค่ะที่อยากจะชิงทุนในการสนับสนุน และก็เพิ่มโอกาสในการเข้าร่วมสำหรับกระบวนการพัฒนาศักยภาพ เพื่อต่อยอดผลงานจากเวทีการประกวดสู่การนำไปใช้งานจริง ติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้กันได้เลยค่ะ ดร.กัลยาอุดมวิทิตรองผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวว่าโครงการต่อกล้าให้เติบใหญ่ในปีที่ 3 นี้ยังคงยึดแนวทางให้การสนับสนุนเยาวชนต่อผลงานจากเวทีการประกวดของ NECTEC สู่การใช้งานจริงซึ่งอย่างไรก็ดีเพื่อยกระดับโครงการให้มีคุณค่าต่อสังคมมากขึ้นจึงมีแนวคิดที่จะผลักดันเยาวชนที่มีศักยภาพได้พัฒนาตนเองสู่การเป็นผู้ประกอบการสังคมด้วย ทั้งนี้โครงการยังเชื่อว่าการผนวกแนวคิดผู้ประกอบการสังคมเข้ามาจะทำให้เยาวชนนั้นเห็นเป้าหมายและมีแรงจูงใจในการพัฒนาผลงานมากขึ้นโดยเฉพาะในปัจจุบันที่ตลาดไอทีมีโอกาสเกิดกิจการเพื่อสังคมได้ง่ายกว่าแต่ก่อนมากเห็นได้จากการกระจายตัวของแนวคิดการระดมทุนสาธารณะและการรวมพลังกันของผู้คนเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้น ซึ่งหลายโครงการของน้องๆมีศักยภาพที่จะยกระดับเป็นผู้ประกอบสังคมได้โดยใช้วิธีข้างต้นเป็นตัวช่วยให้ชิ้นงานหรือธุรกิจออกสู่สังคมได้สำหรับผลงานทั้ง 15 โครงการที่ผ่านเข้ารับการสนับสนุนแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันได้แก่ กลุ่มโปรแกรมเกม 5 ผลงาน กลุ่มสื่อการเรียนรู้ 2 ผลงาน และกลุ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวก 8 ผลงาน ในจำนวนนี้มีผลงานเพื่อคนพิการจำนวน 2 ผลงาน อาทิ Tempo Fight Game ผจญภัยในโลกแห่งเสียง โดยนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตศาลายา ประกอบด้วยนางสาวสิริวรรณตุลมัญญาต นายกิติพลแต้เกษม และนายกันตพลเก่งทองสำหรับ Tempo Fight Game เป็นเกมบนอุปกรณ์ PC สำหรับผู้พิการทางสายตาอายุ 10 ปีขึ้นไป เพื่อตอบโจทย์ให้ผู้พิการทางสายตา สามารถมีสิทธิ์เล่นเกมเพื่อความบันเทิงได้เหมือนกับคนปกติทั่วไป ซึ่งโดยตามปกติแล้ว ผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านสายตา จะไม่สามารถเข้าถึงประสบการณ์ทางด้านมัลติมีเดียได้ดี เท่ากับบุคคลที่มีสายตาปกติทำให้คนในกลุ่มนี้ขาดโอกาสที่จะได้รับความสนุกสนานดังเช่นบุคคลทั่วไป Tempo Fight Game เป็นเกมที่ดำเนินเนื้อเรื่องและวิธีการเล่นโดยใช้เสียงเป็นหลัก และมีภาพเป็นส่วนเสริม ผู้เล่นจึงใช้เพียงแค่หูฟังก็สามารถที่จะเล่นเกมได้แล้ว และนอกจากนี้ยังมีผลงานอื่นๆอีกมากมาย โดยเยาวชนทั้ง 15 ทีมนี้จะได้รับทุนสนับสนุนการพัฒนาต่อยอดโครงการ โครงการละ 50,000 บาท และได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปเสริมศักยภาพความรู้ ทักษะ วิธีคิด วิธีการทำงานจากผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขา ทั้งในด้านการพัฒนาและออกแบบผลงาน การบริหารจัดการโครงการและงบประมาณ การนำเสนอและการสื่อสาร การขยายผลทางธุรกิจและการตลาด รวมไปถึงการติดตามให้คำปรึกษา การให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดจากนักวิจัย n e c t e c h ในฐานะพี่เลี้ยงของโครงการก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการนำเสนอความก้าวหน้าผลงานต่อกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้ให้ความเห็นและข้อเสนอแนะในงานประชุมวิชาการประจำปี n e c t e c h ACE 2015 ในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
โครงการต่อกล้าให้เติบใหญ่นะคะ ปีที่ 3 แล้วก็เลยมีการยกระดับโครงการนะคะ ให้มีคุณค่าต่อสังคม ให้ทำประโยชน์กับสังคมมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งผลงานของน้องๆปีนี้นะคะ ก็มีหลากหลายแล้วก็หลายผลงานมากๆ ที่น่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ ก็เลยมีการผลักดันให้น้องๆ พัฒนาตัวเองให้กับเป็นผู้ประกอบการทางสังคม น้องๆเนี่ยจะสามารถดูแลตัวเองได้ แล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ด้วยผลงานที่น้องๆคิดค้นขึ้นมา
ค่ะ
รู้อย่างนี้แล้วนะคะ เหล่าน้องๆที่มีไอเดียดีๆเนี่ยก็จะได้มีแรงบันดาลใจแล้วก็มี กำลังใจในการสร้างสรรค์และก็คิดค้นพัฒนาผลงานขึ้นมาเพื่อสังคมของเราต่อไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆทีเดียวนะคะไปติดตามอีกหนึ่งโครงการค่ะ อันนี้ก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ เป็นโครงการที่จะส่งเสริมให้ประชาชนใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าค่ะ จัดโดยการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยทนั่นเองค่ะ ร่วมกับเครือข่ายต่างๆค่ะ ผนึกกำลังจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา เพื่อลดความเสี่ยงในการขาดน้ำในปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ค่ะ การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท รัฐวิสาหกิจป้ายแดงที่เพิ่งจัดตั้งขึ้น ตามพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช 2558 สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประเดิมงานแรกจัดงานใหญ่ โครงการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน ชูแนวคิดคุณค่าแห่งสายน้ำ สร้างสวนยางเศรษฐกิจพอเพียง เปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นพลังงาน โดยหวังที่จะกระตุ้นให้ทุกภาคส่วน เห็นความสำคัญของความเสี่ยงจากการขาดแคลนน้ำในภาวะภัยแล้ง คุณอำนวยปฏิเส รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวระหว่างเป็นประธานเปิดงานเทิดพระเกียรติในหลวง ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน ภายใต้สโลแกนชูแนวคิดคุณค่าแห่งสายน้ำ สร้างสวนยางเศรษฐกิจพอเพียง เปลี่ยนน้ำเสียเป็นพลังงาน ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์เรียนรู้ยางพาราริมถนนมิตรภาพ ตำบลคำม่วง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น โดยระบุว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้น้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาขยายผลเป็นรูปธรรมกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศซึ่งแนวพระราชดำริประการหนึ่งที่สำคัญยิ่งคือเรื่องน้ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานแนวทางการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรแก่ราษฎรในท้องถิ่นที่ขาดแคลนน้ำในการประกอบอาชีพ ตลอดจนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอ สามารถบรรเทาความเดือดร้อน และเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนทั่วประเทศ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ย้ำอีกด้วยว่า การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท ในฐานะหน่วยงานเจ้าภาพหลักที่มีความสำคัญในการดูแลและพัฒนาด้านยางพาราอย่างครบวงจร มีการใช้ประโยชน์จากน้ำในการปลูกสวนยางพาราจนกระทั่งได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ สามารถนำไปแปรรูปเพิ่มมูลค่าหรือประกอบธุรกิจได้อย่างมากมาย รวมถึงมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับครัวเรือน ภาคเกษตร และภาคอุตสาหกรรมยางพารา เป็นสิ่งที่สมควรขยายผลต่อไปอย่างยิ่ง ซึ่งกิจกรรมในงานต่างๆ สามารถนำไปเป็นแนวคิดต่อยอดและพัฒนา หรือประยุกต์ให้สามารถนำไปใช้ได้จริงอย่างแท้จริงในชีวิตประจำวัน อย่างไรก็ตามในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ การยางแห่งประเทศไทย ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากหน่วยงานต่างๆ ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมทรัพยากรน้ำสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ได้ร่วมบูรณาการจัดนิทรรศการเผยแพร่ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อแสดงให้เห็นถึงการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าในมิติต่างๆ ของภาคเกษตร ทั้งในด้านการจัดการบำรุงดิน การประมง การเลี้ยงสัตว์ การผลิตพืช และการติดตั้งระบบน้ำแปลง อันเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อปวงชนชาวไทย โดยคาดหวังว่าเกษตรกรและประชาชนทั่วไป จะน้อมนำแนวทางการบริหารจัดการน้ำมาปรับใช้ ในการทำเกษตรและชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ทันกับสถานการณ์ภัยแล้งในปัจจุบันค่ะ
ถ้าพูดถึงภัยแล้งในปัจจุบันเชื่อว่าคุณผู้ชมและก็ประชาชนคนไทยโดยส่วนใหญ่น่าจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะแต่เป็นการเน้นย้ำนะคะสำหรับโครงการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดินจะเป็นการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนค่ะเห็นความสำคัญเรื่องของความเสี่ยงการขาดแคลนน้ำแล้วก็ภาวะภัยแล้งได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นและท้ายที่สุดค่ะสำหรับโครงการดีๆแบบนี้ถือว่าข้อมูลนั้นสามารถที่จะไปนำเป็นเรื่องของการต่อยอดทางแนวคิดเพื่อนำไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะในช่วงหน้าค่ะช่วงของ
ค่ะ
Most World วันนี้2เรื่องราวน่าสนใจมากๆมีนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ค่ะตั้งข้อสงสัยว่าเจ้ายุงที่ชอบบินแล้วก็มากัดกินเลือดเราเนี่ย
ค่ะ
มีความสามารถในการเดินทางใช้ความสามารถทางด้านอวัยวะในส่วนใดของร่างกายของยุงในการที่จะพาตัวเองไปยังทิศทางต่างๆเพื่อหาแหล่งอาหารรวมถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะวันนี้เรามีข่าวดีแล้วนะคะเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้แน่นอนเรามีเพื่อนมนุษย์เยอะแยะมากมายแต่ในจักรวาลนี้ค่ะหลายคนเคยตั้งข้อสงสัยว่านอกจากโลกของเราแล้วสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่อยู่นอกโลกมีหรือไม่วันนี้ค่ะทางด้านของนักวิทยาศาสตร์นั้นสามารถที่จะค้นพบเขาเรียกว่าดาวโลกที่ถือว่าเป็นฝาแฝดกับเราเดี๋ยวมาติดตามข้อมูลดีๆแบบนี้ในช่วงของ
อืม ค่ะ
Most World สักครู่เดียวค่ะ